สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 12 ของเดือน 6 เนาะค่ะ ปี 2566 ค่ะพี่น้อง เปิดคลิปแรกก็มาเจอเลยค่ะ ความสวยๆงามๆ <laughs> กุหลาบสีแดงพี่มอบแด่เธอ เห็นบ่ พี่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา <coughs> บัดนี้ เอาหลังจากกุหลาบแล้วก็มา พี่น้องคะ อันนี้เพิ่นสิเป็นดอกอยู่เทิงใบแหมค่ะพี่น้อง เป็นดอกขึ้นข้างบนนี่สิเป็นสีขาวเบิดเลยค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่น เพิ่นเป็นดอกแล้วเพิ่นสิชูช่อขึ้นข้างบนเลยค่ะพี่น้องคะ ความสวยๆงามๆ เอาดอกไม้แปลกๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ คือดอกไม้ชนิดนี้คือบ้านเฮาก็สิบ่มีดอกค่ะพี่น้อง ก็เอามาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งมาชมนำกันค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นไปข้างบนนี่สิสวยงามพี่น้องค่ะ ถ้าสมมุติว่าผู้เพิ่นมีโดรนเนาะ <clears throat> เพิ่นมีโดรนเพิ่นมาบินนี่สิสวยงามขนาดเด้พี่น้อง สวนดอกไม้แห่งนี้เป็นสวนดอกไม้ใหญ่ของในเมืองโกเทนเบิร์กค่ะพี่น้องค่ะ เอา ย่าจ๋าก็สิพาไปเบิ่งเนาะ แล้วก็ย่าจ๋าสิไปถ่ายทอดสดอยู่อันอยู่ในอันไอ้แวคคูดใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ตามมาค่ะ นี่เป็นซุ้มประตูทางเข้าค่ะพี่น้อง <clears throat> ถ้าเมื่อกุหลาบออกดอกสวยสวยงามพี่น้อง ย่าจ๋าสิมาเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ถ้ากุหลาบออกดอกนี่เพิ่นสิออกเป็นช่อเป็นพุ่มค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะ <clears throat> เพิ่นสิเป็นช่อไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเวลาออกดอกเพิ่นสิสวยงามเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้องค่ะ สิมาเอาภาพสวยๆงามไปพี่ให้น้องเบิ่งนำพุ้นน่ะ เบิ่งช่อกุหลาบดูค่ะพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันออกดอกค่ะ ถ้าเพิ่นออกดอกสวยงามอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ย่าจ๋าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สิมาเอาสวยๆงามๆไปฝากพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งช่อเพิ่น เบิ่งช่อกุหลาบแต่ละช่อดูพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ สวยงามคัก นี่เพิ่นสิออกเป็นช่อจั่งซี้ นี่ เพิ่นสิออกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ออกไปเวลาเพิ่นออกเต็มสวยสวยงามค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นซุ้มทางเข้ามานี่ค่ะพี่น้อง มีสีขาวสีแดง อลังการตระการตาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือสวนกุหลาบค่ะ นี่พี่น้อง มาเที่ยวเอาความสวยความงามเนาะ เอาความสวยความงามมาฝากพี่น้อง
ดีใจหลายมื้อนี้ที่ฝนมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะเนาะ
ดอกกุหลาบที่สวยงามค่ะ ถูกกับแพงเอาแดงเด้อแม่ ผู้ใดมักคือย่าจ๋าบ่ ย่าจ๋ามักสีแดงค่ะ สีแดง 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 มักหลายคักๆ สีแดง มักหลายมักหลายสีแดง ถึงไม่ใช่กุหลาบก็สีขาวสวย ดอกเล็กๆน้อยๆก็สวยมีคุณค่าเหมือนกันนะคะ สีขาวถึงไม่ใช่กุหลาบก็มีแมลงตอมนะคะ เพื่อนขา นี่เนาะ ขึ้นชื่อว่าดอกไม้แล้วก็สวยหอมแล้วก็มีแมลงตอมทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งค่ะ สวยหอม มีแมลงตอมทั้งนั้นเลย ขึ้นชื่อว่าดอกไม้ อยู่ที่ไหนอยู่หน้าบ้านย่าจ๋าเองนะคะ ตอนนี้นี่สวยงามค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังท่าเพิ่นออกดอกเบิดนี่โอ้ยสิสวยงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะต้นสวยงามค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ดอกไม้สีเหลืองดอกใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ สวยงามค่ะ เก็บยูกุบะค่ะพี่น้อง ยูกุบะยูกุบะ ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเก็บยูกุบะในสวนค่ะ ยูกุบะสุกค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ยูกุบะ อันนึงก็สุกแล้วอยู่ทางนี้ค่ะอยู่ทาง พูดนะพี่น้องค่ะ นะยูกุบะสตรอเบอรี่ ค่ะพี่น้อง ปลูกกินปลอดสารพิษค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกพอได้กิน บ่ซื้อบ่ขายกับปลูกพอได้กินก็โอเคแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
Getirdim.
อ๋อ
Getirdim bir taş
อ๋อ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ โอเคค่ะ